สวัสดีครับ ตอนนี้ผมป๋าช้างก็อยู่ที่โชว์รูมนิสสัน TKF อีกแล้วนะเหมือนทุกวันทุกทีเช่นเดิมนะครับแต่วันนี้พิเศษกว่าเดิมต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราไปส่งมอบรถนะครับลูกค้ารายหนึ่งนะครับที่ บางแคนะครับ แต่ว่าวันนี้เราก็มาพบกับลูกค้าท่านนั้นนะครับแล้วก็แฟนด้วยนะครับซึ่งเอ๊ะทำไมออกรถไปแล้วจึงต้องมาโชว์รูมอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเรามา สัมภาษณ์ลูกค้ากันนิดนึงนะครับว่ามาทำไมยังไงก่อนอื่นผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีน้องนกด้วย
สวัสดีค่ะ
น้องนกของเราเป็นตำแหน่งอะไรนะครับนก
CRO ลูกค้าสัมพันธ์ฝ่ายขายค่ะ
CRO ลูกค้าสัมพันธ์ฝ่ายขาย นะก็เป็นผู้ช่วยเหลือในเคสนี้นะครับเนื่องจากต้องส่งเรื่องอะไรนะวันนี้มาทำไมครับเนี่ย
มารับเงินรางวัลครับ
รับเงินรางวัลแต่จริงๆยังไม่ได้รับเงินรางวัลมาส่งเอกสารเพื่อรับเงินรางวัลเพราะว่าทางนิสสันมอเตอร์เนี่ย จะโอนตรงเข้าบัญชีลูกค้าเลยรับเงินรางวัลอะไรครับ เป็น เขาเรียกอะไรฮะเป็นแคมเปญ นิสสันโปรใหญ่ Sey Yes นี่
Say Yes ครับ
ได้รับรางวัลที่เท่าไหร่ครับ
รางวัลที่2ครับ
จำนวนเงิน
50,000 บาทครับ
จำนวนเงิน
50,000 บาทครับ
จำนวนเงิน
50,000 บาทครับ
50,000 บาทว้าว50,000 บาทเลยนกมีอะไรจะถามพี่เขาไหมฮะ
ต้องถามผู้โชคดีของเราก่อนนะคะว่ารู้สึกยังไงตอนที่
ใช่
รู้
พี่ช้าง
พี่ช้างพี่ช้าง
จะพูดลุงเลยเหรอพี่ช้างก็พอนะ
ช้างดีกว่าพี่ช้างบอก
พี่ช้างบอกรู้สึกไงครับ
ครั้งแรก
ทีแรกก็ตกใจค่ะตื่นเต้นเพราะว่าไม่ได้ติดตามเลยก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้ด้วย <laughs> ดีใจค่ะเคยได้ครั้งแรกเลย
ดีใจ ได้ครั้งแรกเลย
ได้ลุ้นรางวัลได้ครั้งแรก
นี่ผมไลน์หาพี่ผู้ชายบอกว่า เฮ้ยผมจะได้จริงๆเหรอเหมือนไม่เชื่อ <laughs> เหมือนไม่เชื่อผมบอกจริงแล้วก็ส่งเอกสารให้ดูนะพี่เขาพูดคำแรกเลย เหมือนถูกหวยเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
จริงๆแล้วได้เงินดาวคืนเลยนะเกือบได้เงินดาวคืน
ยิ่งกว่าถูกหวยอีกนะคะ
ดีใจด้วยดีใจมากๆเลย
โชคดีมากๆเลย
นะครับ อยากให้กล่าวถึงความรู้สึกหน่อยฮะเอานกถามพี่กมลวรรณก่อนพี่ผู้หญิงว่า รู้สึกยังไงหรือว่าอยากจะพูดอะไรกับท่านผู้ชมที่ได้ดูคลิปนี้ว่าเฮ้ยมาซื้อกับที่นี่นะได้จริงอะไรก็ว่าไปครับเอาจากใจเลยครับไม่ต้องมีสคริปต์เลย จัดเลยครับผม
ก็เลือกไม่ผิดค่ะที่ออกกับที่นี่นะคะทุกขั้นตอนตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เลือกดูรถออกรถการจองแล้วก็จนถึงส่งมอบนะคะก็ทุกขั้นตอนราบรื่นไปได้ด้วยดีจนถึงได้รับรางวัล
ว้าว
ก็ ป๋าช้างค่ะติดตามให้ตลอดเพราะว่าตัวเองไม่ได้ติดตามเลยก็ดีใจมากค่ะที่ช่วยเหลือตรงนี้
ประมาณว่าถ้าผมไม่บอกก็ไม่รู้นะ
ใช่ไม่รู้
แต่ผมต้องบอกเพราะว่าบริษัทบังคับเลยต้องบอกลูกค้าต้องชี้แจงให้เรียบร้อยพี่ล่ะครับรู้สึกไงครับ
ตัดสินใจถูกแล้วครับที่เลือกออกรถกับทีมงานป๋าช้างนะครับ
โอ้
รถสวยแถมได้ของแถมเยอะแยะเลยครับแล้วก็แถมได้รางวัลด้วยครับ
นอกจากได้รถน้ำเงินสีน้ำเงินนำโชคก็ยังได้รางวัลที่2อีก 50,000 บาท
ครับผม
สุดยอดเลยไหมฮะ
ครับสุดยอด
สุดยอดเลยดีใจด้วยนะครับ มีอะไรตกหล่นไหมครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะที่วันนี้อุตส่าห์มายื่นเอกสารด้วยตัวเอง นะแล้วก็ให้เราอนุญาตให้เราได้ถ่ายคลิปด้วยน้องนกมีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมไหมครับ
เดี๋ยวเรามาพูดพร้อมๆกันดีกว่าในเรื่องของแคมเปญ
อ๋อ ว่าแคมเปญนี้คืออะไรนะเราพูดพร้อมกัน
ใช่แคมเปญ
แคมเปญนิสสันโปรใหญ่ Sey Yes เอาแบบ
ใช่
ให้มันสมกับการที่เราได้ 50,000 เลยนะพี่
สำหรับ ที่เขามอบรางวัลนี้ให้กับเราให้กับลูกค้า
มอบรางวัลนี้ โอเค อ่ะ1 2 3 แคมเปญนิสสันโปรใหญ่
แคมเปญนิสัย
Sey Yes
นิสสัน Easy Pay ออกรถง่าย ผ่อนสบาย ได้รถถูกใจในฝัน นิสสัน Easy Pay เท่านั้น